สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคน วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัย เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไร เราไปฟังกันเลยครับ เรามาดูเรื่องที่จะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยหนึ่งลักษณะการปกครองลักษณะการปกครองของสุโขทัยสามารถแบ่งออกเป็นสองระยะคือ หนึ่ง การปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้น ตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ไปจนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ในช่วงต้นของการสถาปนากรุงสุโขทัย เริ่มจากสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ภาพแรกทางซ้ายมือคือคือภาพพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ จนสิ้นสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชภาพที่สองต่อจากภาพพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ก็คือภาพพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ประชาชนจึงเรียกกษัตริย์ว่าพ่อขุน ซึ่งแสดงเห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างกษัตริย์กับประชาชน เปรียบเสมือนพ่อที่ปกครองดูแลลูก ต่อไปเรามาดูพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยต่อนะครับในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระองค์ทรงแขวนกระดิ่งไว้หน้าประตูเมือง เพื่อให้ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนมาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์และทรงไต่สวนคดีความด้วยพระองค์เอง ซึ่งในระยะแรกกรุงสุโขทัยยังมีดินแดนไม่กว้างใหญ่ประชาชนมีน้อย ภาพทางซ้ายมือก็คือภาพวาดจินตนาการ ราษฎรที่เดือดร้อนสามารถเข้ามาร้องทุกข์กับพ่อขุนได้ ต่อไปเรามาดูพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัย ต่อนะครับ หัวข้อที่สองคือการปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลายตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ไปจนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด อาณาเขตของสุโขทัยขยายออกไปอย่างกว้างขวางและประชาชนมีมากขึ้น ในช่วงปลายสมัยสุโขทัยประชาชนเรียกพระมหากษัตริย์ว่าพระยาหลังสิ้นสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแล้ว กษัตริย์องค์ต่อมาคือพระยาเลอไทย และพระยาง่วนำถุมในช่วงนี้ อาณาจักรสุโขทัยเริ่มราส่ำราสาย เมืองต่างๆพากันแยกตัวเป็นอิสระ ไม่ขึ้นต่อกรุงสุโขทัย ภายในบ้านเมืองเกิดความไม่สงบเรียบร้อย มีการแย่งชิงราชสมบัติกันอยู่เนืองๆด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ลักษณะการปกครองแบบพ่อปกครองลูกเริ่มเสื่อมลงภาพทางซ้ายมือก็คือภาพบรมราชานุสาวรีย์พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือลิไทยนะครับนักเรียน เมื่อพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือลิไทยทรงขึ้นครองราชย์ในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ พระองค์ทรงตระหนักถึงความไม่สงบเรียบร้อยดังกล่าวและทรงเห็นว่าการแก้ปัญหาการเมืองด้วยการใช้อำนาจทางทหารอย่างเดียวคงทำได้ยากเพราะกำลังทหารของกรุงสุโขทัยในขณะนั้นไม่เข้มแข็งพอพระองค์จึงทรงดำเนินนโยบายใหม่ด้วยการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้เป็นหลักในการปกครองพร้อมกับได้ขยายอำนาจทางการเมืองออกไป ต่อไปเรามาดูพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยต่อนะครับการปกครองที่ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นหลักนี้เรียกว่าการปกครองแบบธรรมราชากษัตริย์ผู้ปกครองอยู่ในฐานะธรรมราชาหรือพระราชาผู้ทรงธรรมทรงปกครองบ้านเมืองด้วยหลักทศพิราชธรรมหรือหลักธรรมสิบประการได้แก่หนึ่งการให้ทานสองการยึดมั่นในศีลธรรมสามการบริจาคสี่การมีความซื่อตรงห้าการมีอัธยาศัยอ่อนโยนหกการมีความเพียรเจ็ดความไม่โกรธแปดการไม่เบียดเบียนผู้อื่นเก้ามีความอดทนสิบมีความเที่ยงธรรม ต่อไปเรามาดูพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยกันต่อนะครับสองการปกครองราชธานีและหัวเมืองการปกครองของสมัยสุโขทัยจะมีลักษณะเป็นแบบกระจายอำนาจการบริหาร จากราชธานีออกไปสู่หัวเมืองต่างๆซึ่งหัวเมืองในอาณาจักรสุโขทัยแบ่งออกเป็นสี่ชั้นในแต่ละชั้นกษัตริย์ทรงใช้อำนาจในการปกครองโดยมีสุโขทัยเป็นศูนย์กลางในการปกครองดังนี้หนึ่งเมืองหลวงหรือราชธานีสองเมืองลูกหลวงหรือหัวเมืองชั้นในสามเมืองพระยามหานครหรือหัวเมืองชั้นนอกสี่เมืองประเทศราชหรือเมืองขึ้น ต่อไปเรามาดูพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยกันต่อนะครับหนึ่งเมืองหลวงหรือราชธานีอาณาจักรสุโขทัยมีกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีมีพระมหากษัตริย์ทรงปกครองต่อไปเมืองที่สองเมืองลูกหลวงหรือหัวเมืองชั้นในเป็นเมืองหน้าด่านตั้งอยู่รายรอบราชธานีพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งพระราชโอรสหรือเจ้านายเชื้อพระวงศ์เป็นผู้ปกครองดูแลต่อไปมาดูเมืองที่สามเมืองพระยามหานครหรือหัวเมืองชั้นนอกเป็นเมืองที่อยู่ห่างจากเมืองหลวงออกไปพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งขุนนางชั้นสูงหรือผู้มีความสามารถเป็นผู้ปกครองดูแล สี่ เมืองประเทศสาราชหรือเมืองขึ้นเป็นเมืองชายแดนที่อยู่นอกราชอาณาจักรเจ้าเมืองแต่ละเมืองจะปกครองกันเองแต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการเครื่องราชบรรณาการเป็นอย่างไรครับนักเรียนเป็นสิ่งของที่มีค่าที่เมืองประเทศราชต่างๆต้องส่งให้เมืองหลวงเพื่อแสดงความจงรักภักดีเครื่องราชบรรณาการอาจเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเช่นเงินทองหรืออาจรวมถึงบุตรธิดาของเมืองประเทศสหราชนั้นๆมาให้อาณาจักรสุโขทัยและส่งกองทัพช่วยเหลือยามมีศึกสงคราม ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่สามพัฒนาการด้านความสัมพันธ์กับแคว้นและอาณาจักรอื่นๆพระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัยได้สร้างความมั่นคงให้แก่อาณาจักรโดยสร้างสัมพันธไมตรีกับแคว้น อาณาจักรต่างๆทางด้านทิศเหนือทำให้สุโขทัยเป็นเมืองศูนย์กลางที่สำคัญแห่งหนึ่งในดินแดนตอนบนของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาภาพทางซ้ายมือก็เป็นแผนที่แสดงอาณาจักรสุโขทัยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช หนึ่งความสัมพันธ์กับอาณาจักรล้านนาและพะเยา อาณาจักรทางด้านทิศเหนือได้แก่ อาณาจักรล้านนาและพะเยาตั้งอยู่ทางตอนเหนือของอาณาจักรสุโขทัยและมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงเป็นพระสหายกับพ่อขุนมังรายแห่งอาณาจักรล้านนาและพ่อขุนงำเมืองแห่งอาณาจักรพะเยาพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพ่อขุนงำเมืองยังทรงช่วยพ่อขุนมังรายเลือกชัยภูมิเพื่อสร้างเมืองเชียงใหม่ อ่าซึ่งคล้ายกับผังเมืองสุโขทัยภาพทางซ้ายมือก็คือบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์อ่าประดิษฐานอยู่หน้าศาลากลางเก่าจังหวัดเชียงใหม่ สองความสัมพันธ์กับจีน ความสัมพันธ์ทางการทูตในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงได้ส่งคณะทูตเดินทางไปสร้างสัมพันธไมตรีกับจีนส่งผลให้สุโขทัยกับจีนมีไมตรีต่อกันความสัมพันธ์ด้านการค้ามีการติดต่อค้าขายกับจีนและได้รับอิทธิพลการทำเครื่องปั้นดินเผา จีนซึ่งต่อมาเรียกว่าเครื่องสังคโลกจนผลิตเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญนำรายได้มาสู่อาณาจักรสุโขทัยเป็นจำนวนมากภาพทางขวามือก็คือเครื่องปั้นดินเผาหรือเครื่องสังคโลกนะครับนักเรียน สามความสัมพันธ์กับอาณาจักรพระละลิง หรือนครศรีธรรมราชตามตำนานกล่าวไว้ว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตได้เสด็จไปเยือนกษัตริย์แห่งแคว้นนครศรีธรรมราชและทรงติดต่อขอพระพุทธสีหิงจากลังกามาประดิษฐานยังกรุงสุโขทัยส่วนในสมัยพ่อขุนรามคำแหงได้ทรงนำพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทอย่างลังกาวงจากเมืองนครศรีธรรมราชมาเผยแผ่ในกรุงสุโขทัยภาพทางขวามือก็คือภาพพระพุทธสีหิงนะครับนักเรียน สี่ ความสัมพันธ์กับอาณาจักรอยุธยา อาณาจักรอยุธยาสถาปนาเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม มีพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรก ระยะแรกต่างมีอิสระต่อกัน ต่อมาอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยอ่อนแอลงในที่สุด สุโขทัยได้ถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา ภาพทางขวามือก็ภาพพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งกับอาณาจักรอยุธยานะครับนักเรียน นอกจากนี้อาณาจักรสุโขทัยยังมีความสัมพันธ์อันดีกับเมืองในลุ่มน้ำโขง เช่น หลวงพระบาง ภาพทางขวามือก็คือประตูชัยหลวงพระบางนะครับนักเรียน เวียงจันทร์ ภาพทางขวามือก็คือวัดพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ เวียงคำก็คือภาพล่างทางซ้ายนะครับนักเรียนต่อจากภาพ ทั้งสองบนข้างบนนะครับ ทางด้านตะวันออกและหัวเมืองมอญ ทางด้านตะวันตกอีกด้วย สี่ ราษฎรในสมัยสุโขทัย ราษฎรมีอิสระในการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพ ดังศิลาจารึกหลักที่หนึ่งระบุว่า ใครจะใคร่ค้าช้างค้า ใครจะใคร่ค้าม้าค้า ใครจะใคร่ค้าเงินทองค้า ประชาชนต้องอยู่ภายใต้การปกครองที่มีกฎหมายเช่น กฎหมายลักษณะโจร กฎหมายลักษณะโจรเป็นอย่างไรครับนักเรียน มีลักษณะเป็นกฎหมายอาญา โดยรัฐมุ่งที่จะให้ประชาชนพยายามนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเป็นพลเมืองดี เช่น การไม่ช่วยจับโจรมีความผิดเสมือนลักทรัพย์ผู้อื่นเป็นต้น ในยามสงบประชาชนทำไร่ไถนาค้าขาย ในยามสงครามต้องทำหน้าที่เป็นทหารนะครับ นักเรียนก็ตามภาพนะครับ ภาพ ขาช้างขาม้า อ่า ยามสงบก็ ทำไร่ อ่า ไถนา แล้วก็ในยามสงครามต้องทำหน้าที่เป็นทหารนะครับ ตามภาพที่เห็นเลยนะครับนักเรียน ห้า การสูญเสียอำนาจของสุโขทัย การที่กรุงสุโขทัยต้องอ่อนแอและตกเป็นของกรุงศรีอยุธยาเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุ เช่น ความอ่อนแอทางด้านการทหาร การแย่งชิงอำนาจภายในของสุโขทัย การค้ากับต่างประเทศเริ่มตกต่ำ ทำให้อำนาจทางเศรษฐกิจหมดไป ประกอบกับกรุงศรีอยุธยาที่อยู่ทางตอนใต้มีความเข้มแข็งทางด้านการเมืองการปกครองเพิ่มขึ้น และอยู่ในทำเลที่ตั้งที่ดีกว่าสุโขทัย คือมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านและอยู่ใกล้กับทะเล จึงทำให้กรุงศรีอยุธยากลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจแทนสุโขทัย เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่ได้ฟังเรื่องของพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยไปแล้ว หวังว่าคงพอจะเข้าใจกันนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจ ไปดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งหน้า สวัสดีครับ